นูตกแลล่ปีนกัก <มา S 1> ไปเป็นกิดูกำล่างลงกำนล่งลง,ลง,ลงบังในรถเนี่ยเอาคูไไปตตปัดเนี่ยทงเห็นแล้ว,วท,งทงเจ้าแด้ทงอยูไ่ได้เสาวาอยู่ในเนี่ยทงกันนั่น แม่ทุงอ่ะไม่เป็นไรนะเออเอาแขนเสื้อไปใส่หนาวด้เก็มบ่เต็มเลยพี่น้องซีโนกำลังลงไ,ไ,ไอ้พี่เขาไปอุ่นรถดดก่อนอกำลังตกพี่น้องอเลยเดี๋ยวจะอุ่นเลยนล้วมากวดรถดับเส<อ>าแม่มันเต็มโดดเต็มล่างเขากระลังโต๊ะปนณี พี่น้องลงแทงได้เติบอยู่เอาไม้มากวดตดุ้ไม้มากวดชะโนให้เพป็นมากวดชะโนก่อนอัดเอ้ยพอเท่ากวดชะโนมนเป็นบนนั้งเอาป็นไดเหรอเกิดสิเนาะมันบลมแต่มันลมสิหนาวนี่มันบลมโอ้โดดติดไะน่ะพูดนช้นทางรถติด จะพาไปได้แถวเด้อเห็นไหมโอ้เห็นุกซานบอกไม่อาจกำลังลงพี่น้องพโดติดจูนทางเป็นเพาะฉัน รถเอ็กซิเดนต์เป็นบันไดมุฟฟ่าวเมื่อครับคุณมุฟ่าวเมื่อเราจะจะเด็จกจะกดถ้าเขามานี่วะป่าไปะตอบนีิโอ้มันเหมือนได้เห็นเนาะเอ็นนกแซนไปบอกเมียนเราอยู่เด้ตอนมีนิ่งเนี่ยเ <laughs> ต็มรถแต่ปั๊ดแต่กวดยังดีพี่นาะงพี่นาะ เอาคืนในที่สิบประตตัวน่ะรักป anyway, <reten> <wood Tá? S 1> ัดค่ะคุณโดดก้อนชิเมะละถากมาโดดเอ็กซิเดนต์อีกโดดเอพัชายหายินสนุนี่นะเย็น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 เดยพอเท้าแรกแล้วมามาเอาเข้าในเด้อเออมามาเจ้าวันในมทชงมือขึ้ข่อยวา ทุกมือมีอีกบอสมาใส่พอเถอ้ยในบ้านอกินจะนู่วะเนี่ยน้ำแข็งเอาเข้าไปนเ้าน้านน้อยน้ำแข็งพัดบนเอาได้แหละเนาะเอาจับป่วนไว้สิจะทุกมือก่อนออเอาทีนี้เอาไปจับก่อนออนะ ใส่แต่กมือก็เป็นบ่พ่อแม่พี่น้องกำลังลงกำลังลงหนาวมากนวแ่งพี่น้องกันัที่เวที่ก้าวันที่สิบเดือนหวันที่สิบนอชโนลงนอ สองพันสห้าเด้อผมม่พี่น้องเด้อติดตามคลิปใหม่ๆสดๆดร้ดอนๆข้างนอกกรถดเอ็กซิเดนต์โอ้รถเอ็กซิเดนต์ผมม่พี่น้องรถติดโอ้ตกปลายโอ้เจิดเมื่อใดพอแห้งก,กูตูวนี้กดสนุนเอืต้หนาวแห้ง หูวงมากริดของแต่งานนัปวดสืบสู่สลบกได้ลงเนี่ยแหละสภาพไปวัดอะไรบ่เมืองนอกเมืองนาพ่อแม่พี่น้องหนาวเย็นสู้ตลอดถอยโบได้โบโบจะแท่โบนั้นได้พ่อแม่พี่น้องเขาต้องขันยันยูไอโอวายให้กูนี่ยูไอโอวายให้ตกหลายคนนี้พ่อแม่พี่น้อง คือพาเต็มเขอเพีย้ยขั้วเขาเนี่เห็นบอกพ่อแม่พี่น้องรถติดคัดบุญทางทางบุญเบิ่งรถบุญเอตเมื่อนี้ยันขับอยู่เมือเมือนี้เพื่อชอบได้นี่ เปีนยังท่อไงน่เด้ระรั้คนม,มีดูหเขามีดูดหน่อยระ,ะดูหน่อยดูดิเดี๋ยวเขาเบียดดิมีปัญหาเนาะพ่อไปหับปบ่าก็เต่ากันลำบากนะนพ,พ่อแม่พีดด่น้องด อ m. ลมมาวิวๆเลยได้พ่อแม่พี่น้องเย็นๆเลยได้เบิ่งรถจอดหนึ่งกับผมใา่พี่น้องเบิ่งก่อนผมโบแมนร้านขายรถเด้อ uh. พ่อแม่พ <c oughs> ี่น้องรถมาทำงานเลยนี่เต็มเบิร์นเลยผเจ็บกระต่ายแล้วพ่อแม่พี่น้องอีกเสด็จ แหงดิมันหนาวมันเซโนโตกรถกิดกจักต้องอุ่นหมดได้พ่อแม่พี่น้องไปรถบบได้เลยติดตามเรือพ่อแม่พี่น้องเลยเอฟซีางเมืองลาวเมืองไทยต่างประเทศ USA กำลังเย็นที่สุดเดีนเน๋ยวนี้ลบลบซาวเมือน,นี้ความเย็นไอโอเคเจ้ขอบอกขอบใจเนีตีพี่น้องเสียหน,นาวแล้วเจ็บมือเลยนี่บบนมือนี่จุดเจ็บพ่อแม่พ,พี่น้องเ,เอาเข็นถ่ายต่อยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิงบ่งปุง่นเอาถ่ายเพิ่นเบ,บ,บิ่งัปุ่น เย็นมือผู้เย็นมือเอ้าอ้าวเพิ่อนๆน่ะน่ะอาบสนดอยู่เห็นบ่ตู้นี้อาบชะโนดเขาเขาเจ้าบ่าไม่ทงมือคอยบ่ได้หนาวคอยบ่ได้หนาวนี่คอยโอเคอยู่เพิ่อนในเพิ่นได้ใส่เสื้อฉั้นฉันมาขนาดได้ใส่เสื้อลำลาำผู้แจ้งว่าหนาวเนาะโอ้เต็มหัวเลยปัดในเด้อ็กผู้สาตีนน่ะโต๊ะ่น โกต,โตีนเน่มันมีอยู่ในเกือบจ้าน่นะโอเคเด้วพีพ่น้องหนาวแห้งนลยเป็นหนาวข่อยบนนาวเว้ยเออข่อยบนหนาวข่อยกัย่างทายก่อนเบิ่งน้ำกันพีน่น้องโอ้รถทวร์เข้ามาเอาเครื่องรถติ๊กติ๊กจะไปบมื่อไรกัเขาเอ้ยอดไปหันละรถอันนั้นเอ็กซิเดนต์มันหมืน่น mình phải stop Mắc đáy từ vú kêu ra luôn chân tít vần hình như một đề ông à, cứ bỏ lông, một sản thảo mất bìp kê khỏi ông lông Hãy subscribe cho lông เอาเบนขึ้นไหมเฮ้ยเบลงไหม่าเกภาษาโอวิะรถเอ็ซิเดนต์อนู่นแด่ายเอ็ซิเดนต์วิบีเดตแต่าโกฮเฮ้สิโอเดสตเพพออะเพพลสต็อปโอเวดเบวิกะเบฮะ โอ้โอ้ยุตแท็กยัไใบโอเคพี่น้องยบน้องเป็นรถแท็กซีะเี่ดเลยรถนักติดอยู่พี่น้องมึงใน๋ยวรู้บริไปง่ายดอกตำรวจติดอยู่นะนะคนอ็กเสี่ยงบริไปง่ายร๊อกอันนี้นะ เต็มเลยรถทัวร์กับข้าอยู่หันรถหน่อยกับข้าอยู่หันรถเตอบดีเมื่อง่ายดอกสามสี่โมงจะได้เมื่อเด้บอกสี่โมงห้าโมงรถตีสิพี่น้องเอ้ยม่มีปัญหาเด้อเฮ้ยบ่าบ้นได้ร้ายล่ะโอเคพี่น้องยูบีไม่แห้งพี่น้องเบิงน้ำกันสนุนนี่นะ Beide?